เดี๋ยวนะ โทมนัส มีความย่อยยับ
เป็น
หรือว่ามีความเสื่อมมีความเสื่อมเสียนะ
เป็นต้น
นะหรือความชิบหายเป็นเหตุ ชื่อว่าความโศก นะชื่อว่าความโศก ไม่รู้จะออกหรือเปล่าปีนี้ออกตรงนี้มั้งนะ ออกตรงนี้เนาะปีนี้เนาะ เออ
ที่สอง
สมจริงดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า ภิกษุทั้งหลายก็ความโศกเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย
ผู้ใด
นะภิกษุทั้งหลาย ความโศก ความเศร้าใจ ความอะไรเนี่ย เอ่อ อ่าความ ใช่อะไรดี มันแปลเหมือนกันหมดแต่ว่าความโศกหมดเลยอ่ะแต่ว่าแปลให้ไม่เหมือนไม่ให้มันเหมือนกัน ความแห้งใจเออนั่นนะอันนี้ความโศกนะ อันนี้ความโศกอืม อันนี้ความเศร้าใจอันนี้ความแห้งใจ อืมอันนี้ความแห้งผากภายใน อันนี้เป็นความโศกเศร้าภายใน ของสัตว์อืมเอาของสัตว์ของใครของสัตว์ ผู้ประกอบด้วยนะผู้ประกอบด้วยความย่อยยับอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้อันทุกขธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องแล้ว อันใดแล ภิกษุทั้งหลายอันนี้เราเรียกว่าความโศก แปลศัพท์พวกนี้ไม่ได้นะเนี่ย อันนี้ความโศกนะอันนี้ความเศร้าใจ อันนี้ความแห้งใจ อืมอันนี้ความ เอ่อความแห้งผากภายใน <laughs> นี่ความเหือดแห้งหรือเปล่า <laughs> อ๋อตัวนี้ความเหือดแห้งเนาะความเหือดแห้งใจอันนี้ความแห้งผากภายใน อืมอันนี้ความ เศร้าโศกภายใน แปลสงสัยจำศัพท์พวกนี้ไม่ได้เนาะ เพราะนั้นต้องแปลนะต้องแปลห้าศัพท์นะ ต้องแปลให้ออกนะห้าศัพท์แต่จะแปลให้มันเหมือนกัน แล้วก็ไปหาเจ้าของอ่าไปหาเจ้าของ
พระอาจารย์ในแบบเขาแปลว่า ความโศก แล้วก็
อืม
ความเศร้า
ความเศร้า
ภาวะที่ใจเศร้า
เอาตัวนี้ภาวะที่ใจเศร้า
แล้วก็ความเหือดแห้งภายใน
ก็คือเวลาแปลว่าเศร้าใจ
ความเหือดแห้งภายใน
อืม
แล้วก็
อ๋อ
ความแห้งผากภายในเจ้าค่ะ
โอ้แปลอย่างนั้นนะโอ้โหเจ๊จะจำได้ไหมเนี่ย ฮะแล้วจะจำได้ไหมเนี่ยเนี่ยแปลอย่าให้มันเหมือนกันกันแล้วกัน อืมอันนี้ความโศก อันนี้ความเศร้า อืมอันนี้แปลว่าเลยความเศร้าใจไปเลยอ้าวความเศร้าใจไปเลยนะ แปลความเศร้าใจไปเลยนะ นะความแห้งผากภายใน หรือความเศร้าโศกภายในก็ได้ ของสัตว์ สัตว์นี้มีตัวขยายสองตัวตรงนี้สมนากตัสสะกับพุทธัสสะ ก็แปลตัวแรกก่อน ผู้ประกอบด้วยความย่อยยับอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นกรรมเป็นกิริยากรรมเพราะนั้นต้องแปลนวิกตาผู้อันทุกข์ ผู้อันทุกขธรรม อย่างใดอย่างหนึ่ง ถูกต้องแล้ว อันใดแล แล้วก็ภิกษุทั้งหลายอันนี้เราเรียกว่า เราเรียกว่าความโศก อ้าวต่ออีก อีกข้อหนึ่งพอ ข้อที่ห้าร้อยเจ็ดสิบ อรรถกถาแห่ง มหาสติปัฏฐานสูตรนะตรงนี้นะ อ่าอรรถกถาแห่งมหาสติปัฏฐานสูตรนั้นว่า บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพยัสเนนะ ความว่าครับความว่า ด้วยความย่อยยับอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาความย่อยยับมีความย่อยยับเพราะญาติเป็นต้น แปลอย่างนี้ก็ได้ นะหรือจะแปลว่า ด้วยความย่อยยับ มีความย่อยยับแห่งญาติเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ นะแปลได้หลายอย่างนะแปลได้หลายอย่างนะ อันนี้ก็แปลไว้ที่หลังก็ได้เนี่ยนิทรณะแปลไว้ที่หลังก็ได้ ด้วยความย่อยยับอย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาความย่อยยับทั้งหลายมีความย่อยยับแห่งญาติเป็นต้นอย่างนี้ก็ได้ อันนี้อย่างแรก ถ้าอย่างที่สองตัวนี้ก็ไม่ต้องแปลเนี่ยแปลตัวนี้เข้าไปเลยเนี่ย ด้วยความย่อยยับ <coughs> มีความย่อยยับแห่งญาติเป็นต้นแล้วก็กลับมาแปลอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยแปลแบบนี้ก็ได้ นะวิธีการแปลแปลไม่ยาก แปลแบบไหนชอบแปลแบบไหนจัดไป เอาต่อไปอีกบทว่าทุกขธรรมเมนะ ได้แก่ <coughs> อันเหตุแห่งความทุกข์มีการ มีการฆ่าและการจองจำเป็นต้น <coughs> ถูกต้องแล้วก็คือตัวนี้นะ ท่านอธิบายตัวนี้นะ อ่าเพราะนั้นตอนนี้คำว่าธรรมเมนะในนี้ก็คือเหตุนะ ท่านใช้กาลนะเป็นเป็นเป็นคำอธิบาย เหตุแห่งทุกข์ เป็นนภิกตาเนี่ยนภิกตาในพุทธะ เวลาแปลก็เวลาอันเหตุแห่งทุกข์ มีการฆ่าและการจองจำเป็นต้นถูกต้องแล้วมันคือแปลหนุนตัวนี้เข้ามาด้วย
อืม
แปลพุทธศาสหนุนเข้ามาด้วยนะแปลหนุนเข้ามาด้วย อืม ต่อไปอีก บทว่าพุทธศาสแปลว่า ตามไงท่วมทับแล้วคือว่าครอบงำแล้ว เห็นไหม เอาทีนี้มาประโยคต่อไปนี่ก็สำคัญนะประโยคต่อไปนี่ก็สำคัญนะอ่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นประโยคเป็นประโยคตะนะ อ่าส่วนอันนี้เป็นประโยคยะ ประโยคยะจบถึงนี้นะประโยคยะนี่จะยะหมดเลยประโยคยะนะเนี่ย ใดนะแล้วนั้นอยู่ไหนอ่ะนั้นก็คือตัวนี้เองเนี่ยนั้นก็คือตัวนี้เองนะ อ่านั่นก็คือตัวนี้เองเพราะฉะนั้นเวลาแปลเนี่ยไอโสไอโยเนี่ยไม่ต้องแปลเลยนะ แล้วก็มาแปลตัวนี้แปลว่าชื่อว่า
ชื่อว่าความโศก
อันนี้คือวิธีการแปลนะมีโย แล้วก็ไม่ต้องแปลมาเลยนะโสก็ไม่ต้องแปลมา โยก็ไม่ต้องแปลมาโสก็ไม่ต้องแปลมา อืมตัดทิ้งไปเลยนะตรงนี้ตัดทิ้งไปเลยนะสองตัวนี้ตัดทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องแปลคือแปลแปลพวกนี้จบแล้ว นะแปลพวกนี้จบแล้วแล้วก็แปลว่าชื่อว่าไปเลยชื่อว่าความโศกนี้ไปเลยนะเวลาแปล เห็นไหม
โศกมีลักษณะ
อืม ตามไงต่ออีกมาดูนะ อืม ความโศก มีความเศร้าใจเป็นลักษณะ ย่อมเกิดขึ้น
แก่บุคคล
ทำไง ฮะ เออ หืม อ่าถูกนะถูกแล้วนะถูกแล้วนะถูกแล้วนะนะ ย่อมเกิดขึ้นอ่าย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคล
ผู้
ผู้อ่าจะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้เมื่อ <laughs> แปลประโยคลักษณะนะประโยคแปลประโยคลักษณะประโยคลักษณะถึงนี่นะประโยคลักษณะถึงนี่นะ ผู้เมื่ออ่าผู้เมื่อแล้วก็แปลเมื่อนะ แปลผู้ก่อนผู้เมื่อ <laughs> เมื่ออะไร เมื่อความย่อยยับทั้งหลายมีความย่อยยับแห่งญาติเป็นต้นก็ดี นะ
เอก
เหตุแห่งทุกข์มีการฆ่าและการจองจำเป็นต้นก็ดี มีอยู่ อืม มีอยู่อย่างใดอย่างหนึ่ง อ๋ออย่างใดอย่างหนึ่งก่อนอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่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 ตรงนี้ต้องแปลบรรดาสิบรรดาสิตรงนี้ต้องแปลบรรดานะ เออ <coughs> เอามาเอาใหม่เอาใหม่ อ่าความโศกมีความเศร้าใจเป็นลักษณะ
ย่อมเกิดขึ้น
ย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคล อืมขั้นเมื่อแก่บุคคลขั้นเมื่อ บรรดาความย่อยยับมีความย่อยยับแห่งญาติเป็นต้นก็ดี อืม ทุกข์เขตแห่งทุกข์มีการฆ่าและการจองจำเป็นต้นก็ดีอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ พวกนี้คือเป็นนิทรณะนิทรณะอ่านิทรณะ แปลว่า อ่าอะไร บรรดาบรรดาแปลว่าบรรดานะ
อืม
นิทรณะแปลว่าบรรดา แต่บรรดาเสร็จแล้วก็อย่างใดอย่างหนึ่งแต่แปลแปลเมื่อก่อนนะแปลเมื่อก่อนนะแปลเมื่อก่อน
อืม
อืม แล้วทำไง อันความย่อยยับหรืออันเหตุแห่งทุกข์นั้น
ครอบงำ
ครอบงำแล้ว ได้ไหม ชื่อว่าความโศก แปลสุดท้ายโยไม่ต้องแปล โสไม่ต้องแปล ทำไมนะอีกรอบหนึ่งนะ โยไม่โยไม่ต้องแปลนะ ความโศกมีความเศร้าใจเป็นลักษณะมีความเศร้าใจ เป็นลักษณะ
ย่อมเกิดขึ้น
ย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคล
ผู้
ผู้ เมื่อ ผู้เมื่อผู้เมื่อบรรดาความย่อยยับ มีความย่อยยับแห่งญาติเป็นต้นก็ดี เหตุแห่งทุกข์มีการฆ่าและการจองจำก็ดี อย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ อันความย่อยยับหรือความหรือเหตุแห่งทุกข์นั้นครอบงำแล้ว
ครับ
ชื่อว่าความโศก อืม ต่อไปอีก ความเศร้าใจชื่อว่าโสจิตตัง
จ้ะ
<laughs> อ่าความเศร้าใจนะแปลเข้านะแปลเข้านะความเศร้าใจชื่อว่าโสจิตตัง ก็อ้าวต่อไปอีกก็มียศมาก็ก็ก็ อ่าก็เพราะอ้าวก็เพราะเหตุที่ ความโศกนี้ ทำไง ยังภายในให้เหือดแห้งไป คือให้แห้งผากไปเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสว่า นะ ความ
โศกภายใน
อะไร ความอ่า อ่าความแห้งผากภายใน อ่าความ เศร้าโศกภายใน หรือความเหี้ยมเกรียมก็ได้นะความเหี้ยมเกรียมภายในก็ได้นะ อ่าความเหี้ยมเกรียมภายในก็ได้ จบหรือยังยังไม่จบอีกเหรอ อ้าวนึกว่ายังนึกว่าจบแล้วยังไม่จบอีกอ๋อ ต่อไปดีกา อ่าดีกาแห่ง มหาสติปัฏฐานสูตรนั้น
ว่า
ว่าเข้ามาเอาว่าเข้ามา
<unintelligible>
บทว่าพยสเนนะ ได้แก่
โต
ความคิดหายอันไม่ใช่ประโยชน์ <laughs> แปลเหมือนประโยคสาม <laughs> ความคิดหายอันไม่ใช่ประโยชน์เวลาแปลนะอนัตถานะอนัตถาเวลาแปลต้องแปลว่าความคิดหายอันไม่ใช่ประโยชน์ <coughs> ต่อไปอีกธรรมศัพท์ เป็นคำบริยายแห่งเหตุก็คือเป็นเอ่อเป็นคำใบพจน์ของคำว่าเหตุนั่นเองก็เรียกว่าปริยาย เป็นคำปริยายแห่งเหตุก็คือเป็นคำใบพจน์ของคำว่าเหตุนั่นเองก็คือแปลว่าธรรมะนี่แปลว่าอะไรแปลว่าเหตุนั่นเอง ธรรมศัพท์เป็นคำปริยายแห่งเหตุเพราะเหตุนั้น พระตถกถาจารย์จึงได้กล่าวว่าทุกขาการเนนะ อ่าต่อไปอีกตอนนี้ประธานนะประธานภาวะนะประธานตัวนี้เป็นบทสรุปนะ อ่าภาวะ แห่งบุคคล
ผู้
หรือว่าแห่งจิต
ผู้
ที่ถึงความโศกคือว่าผู้เศร้าโศกคือผู้ คือผู้เศร้าโศก
มีลักษณะ
ชื่อว่ามีความ เศร้าใจเป็นลักษณะ
เพราะ
เพราะเป็นสิ่งที่บุคคลพึงเข้าไปกำหนดว่าเศร้า เนี่ยโสจนังแปลว่าเศร้านะเศร้า ชื่อว่า ชื่อว่าภาวะแห่งบุคคลหรือจิตที่โศก ที่เศร้าโศกก็ได้ที่โศกก็ได้ที่เศร้าก็ได้ <laughs> เออต้องแปลแปลหนุนอะไรมาแปลหนุนปุคคลศาสตร์กับจิตศาสตร์เข้ามาด้วยนะ ชื่อว่าภาวะแห่งบุคคล หรือจิต ผู้เศร้าโศก เพราะตัวนี้แปลว่าถึงความโศกอันนี้แปลว่าผู้เศร้าโศก ผู้ผู้โศกผู้เศร้าโศก ได้ไหม ได้นะหวังว่าคงได้นะตรงนี้นะอืม ต่อไปอีกบทว่าอภันตรัง ความว่าอ้าวความว่า อ้าวความโศกนั้นใส่ว่ามาความโศกนั้นเรียนแบบอะไรนี่ตัวนี้เนี่ยนะตัวนี้เรียนแบบนะเรียนความโศกตัวนี้นะ อ่าคือสองตัวเนี่ยท่านท่านอธิบายมาสองตัวเนี่ยนะโสอะไรนะ อ่าโสเสนโตกับโสอะไรปริโสเสนโตนี่แหละเนี่ยสองตัวเนี่ย นะเพราะนั้นประธานคือใครก็คือความโศกนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาแปลก็แปลหนุนประธานเข้ามาก็ได้ ความโศกนั้นยังภายในแห่งอัตภาพนะตอนนี้ตัวนี้เป็นกรรมเป็นการิตกรรมนะ อันโตในที่นี้เป็นการิตกรรมนะแปลว่ายังนะ อ่ายังภายในแห่งอัตภาพ อืม
ให้
ให้เหือดแห้งไป
ด้วย
นะเพราะความที่ตน
เป็นผู้
เพราะความที่ตนเป็นผู้เศร้าหมอง อืม ต่อไปอีก นะ คือว่าให้แห้งอ่าให้แห้งผากไป นะ
ด้วย
เอ่อ
อำนาจความ
ด้วยอ่าด้วยอำนาจแห่งความตรอมใจรอบด้านความตรอมใจนะตรอมใจนะความตรอมใจรอบด้าน
ด้วย
โดยความเป็นผู้ถึงสภาพที่มีกำลัง อันนี้ตรอมใจนะโสนะโอ้แปลได้หรือเปล่าไม่รู้ศัพท์แถวนี้เนาะ ตรอมใจนะตัวนี้นะ ด้วยอำนาจแห่งความตรอมใจรอบด้าน
อือฮึ
เอออันนี้ให้เหือดแห้งอันนี้ให้แห้งผาก เออตัวนี้แปลว่าให้เหือดแห้งตัวนี้แปลว่าให้แห้งผาก ให้แห้งผากด้วยอำนาจแห่งความตรอมใจรอบด้าน อืม นะเพราะ อะไรเพราะอะไรนะเพราะนะเพราะถึงความเป็นสภาพมีกำลัง อันสุดท้ายอัตถกถาอัตถสาลินีว่า โทมนัส มีการเสวยอารมณ์อันไม่น่าปรารถนาเป็นลักษณะ นะโทมนัสโทมนัสนะมีการเสวยนะการเสวยอารมณ์อันน่าอันไม่น่าปรารถนา เป็นลักษณะ
เหมือน
แล้วต่อไปอีกมีการประจวบเข้าอย่าอย่าเพิ่งแปลละสังนะ อ่า มีการประจวบเข้าด้วยอาการอันไม่น่าปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ยถาตถาแปลอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นจิตหรือเป็นรสก็ได้เป็นจิต นะมีอาพาธทางจิต เป็นเครื่องปรากฏ อันนี้ท่านท่านท่านวางลัคนาที่จตุกะไว้ให้เป็น เป็นข้อกำหนดเป็นให้ให้พิจารณาตรงนี้นะ หวังว่าคงได้เนาะ เป็นลักษณะ เป็นจิตหรือเป็นรสก็ได้นะเป็นรสก็ได้นะเป็นทับศัพท์ก็ได้เป็นรสคำว่ารสก็คือจิตอันเดียวกันนะ เป็นรสอันนี้เป็นเครื่องปรากฏนะส่วนเหตุใกล้ไม่เอามาประทัดฐาน <laughs> อ่าอันนี้ยถายถาตถาแปลว่า <coughs> ยถาตถาแปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะแปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ก็อาการะแปลว่าอาการ สัมโภคะแปลว่าประจวบเข้านะ มีการประจวบเข้ากับอาการอันไม่น่าปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็น รส มีความอาพาธทางจิต มีความอาพาธแห่งจิตเป็นเหตุ เป็นเครื่องปรากฏนะเป็นเครื่องปรากฏ เจตสิกาอาพาธะเจตสิกาพาธะ มีความอาพาธแห่งจิตเป็นเครื่องปรากฏ ได้ไหมหวังว่าคงได้